เราก็จะมารีวิวดรีมนรกของเรานะครับ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ใครสนใจก็ผมขายนะครับ ราคาก็ โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มสปีดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวดรีมนรกของเรานะครับ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้คือ หลายคนหลังจากแบบว่ายังไงจากที่ทุกคนเห็นสภาพตอนที่เราเอามานะครับ กับสภาพตอนนี้บอกเลยว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับ ทุกคนดูสภาพโดยรวมหมด เยสเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูแต่ละจุดนะครับ ว่าเราทำเอ่อชิ้นไหนไปบ้างนะครับคันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ผมทำสีโครงใหม่นะครับ ทุกคนมาดู นี่ สีถังสีโครงอะไรทำใหม่หมดนะครับ สีทูสีโครงสีถังนะครับ แล้วก็พักเท้านะครับทำสีนะครับ ฝาครอบแคร้งทำสีนะครับ ทุกคน อ่านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็พักเท้าหลังทำสีนะครับ พักเท้าหลังทำสีแล้วก็ตรงนี้ก็ทำสีนะครับ ทุกคนสี ทู เค นะครับกระบอกโช้คก็ทำสีด้วยนะนะครับทำสี ทู เค หมดเลยนะครับเอ่อเดี๋ยวเราจะมาไล่รายละเอียดให้ดูกันนะครับ ว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้อันไหนแท้ผมบอกแท้อันไหนไม่แท้ผมบอกไม่แท้อันนี้ไม่แท้นะครับเอ่อแล้วก็อันนี้นะครับ กรอบไฟเลี้ยวด้วยนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ไฟหน้าแล้วก็ หน้าปัดเรือนไม้ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ หน้าปัดเรือนไม้ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ผมไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายยกชุดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ทุกคน ไฟท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่แท้นะครับ ตัวนี้เป็นของเทียบ นะครับ ทุกคนของธรรมดานะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ ใหม่นะครับ มาดูสวิตช์กุญแจใหม่ นะครับ ทั้งด้าน ด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้านะครับ ดูสวิตช์กุญแจใหม่นะครับ ทุกคน อ่ะ นี่ล็อกคอได้ปกติหมดเลยนะครับ สวิตช์ไฟใหม่นะครับ อันนี้ใหม่ใหม่หมดนะครับหนึ่งบานปั๊บเบาะตรงนี้นะครับ ดูนี่บานปั๊บเบาะตัวนี้ก็เบิกใหม่นะครับพักเท้าหน้าตัวนี้เราซื้อใหม่นะครับพักเท้าหน้าตัวนี้เราซื้อใหม่ มาดูชุดหน้ากันนะครับ ชุดหน้าบอกเลยว่าผมโคตรสวยนะครับ เนี่ยชุดหน้าอ่า spacer รองจานใหม่นะครับ จานใหม่นะครับ แล้วก็ปั๊มแท้ปั๊มร้อยสิบไอแท้นะครับ แล้วก็ spacer จับตัวนี้นะครับ ขาจับปั๊มตัวนี้แท้นะไม่ใช่แท้ ซี เอ็น ซี แล้วก็หัวสวิตช์สายสวิตช์แท้นะครับ ทุกคน แล้วก็ไล่น็อต น็อตเลดนะครับน็อตเลดนะคมนะครับ ทุกคน แล้วก็มาส่วนเป็น เอ่อดุมนะครับ เราก็ปาดุมแท้ไปเจาะนะครับ ดุมเดิมแท้เจาะนะครับ ดูเราปาไปเจาะแล้วก็ทำสีใหม่นะครับ และทีนี้นะครับ แกนโช้คหน้าเราก็ซื้อใหม่แล้วก็ตัดด้วยนะครับ ซื้อใหม่แล้วก็ตัดนะครับ ซีลโช้คหน้าแท้ด้วยนะครับ ทุกคน อ่านะครับ ดุมสเตอร์ล้อหลังนะครับ ดุมสเตอร์เว็บร้อยเบิกใหม่เหมือนกันนะครับ ดู ดุมสเตอร์เรียบร้อยล้อหลังนะครับเบิกใหม่นะครับแล้วก็ บูทดุมสเตอร์อะไรใหม่หมดลูกปืนใหม่หมดนะครับหน้าหลังลูกปืนใหม่หมดแล้วก็สวิงอาร์มหนุ่ยเรซิ่งนะครับตัวนี้ สวิงอาร์มหน้าหนุ่ยก็ใหม่นะครับนะครับตัวนี้เบาะก็เป็นทรง บางนะครับทรงบางใหม่นะครับอืมหลายคนก็ถามมาเบาะซื้อที่ไหนผมไม่ไม่บอกนะครับไปหากันเอาเองนะครับ ก็เจ้าของไม่ใจไม่ถึงผมก็ใจไม่ถึงเหมือนกันนะครับอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับกรอบล้อเราก็ใช้บันไซนะครับถามว่าทำไมใช้บันไซนะครับเออผมคิดว่านะครับทุกคนถ้ามันดุ้งนะครับ กรอบล้ออะไรมันก็ดุ้งหมดถ้าลงหลุมมันลุ่งดุ้งหมดนะครับแล้วทีนี้เราใช้บันไซดุ้งเราก็เปลี่ยนใหม่มันราคาไม่แพงนะครับดุ้งเราก็เปลี่ยนใหม่ดุ้งเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับมันราคาไม่แพงมันก็เลย เป็นงบประหยัดของผมเองครับทุกคนครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้อง ใส่ล้อแพงๆนะครับมันก็ดุ้งเหมือนกันหมดแหละนะครับ ซีลวดนะครับมีซีลวดอ่าชุบนะครับยางนะครับยางหน้านะครับทุกคน ยางหน้าเป็นห้าสิบทับแปดสิบนะครับยางหลังเป็นห้าสิบทับร้อยนะครับ ยางใหม่หมดเหมือนกันนะครับตัวนี้ยางใหม่หมดนะครับที่ยางดำๆแบบนี้ผมบอกเลยว่า น้ำยาเคลือบสีน้ำยายางดำของผมมันดีเกินนะครับทุกคนชุดสีนะครับชุดสีตัวนี้ก็ เป็นสีแดงแก้วนะครับสีแดงพิเศษเลยบอกเลยว่าสีแดงตัวนี้เป็นสีแดงพิเศษนะครับที่ไม่มี เอ่อไม่ได้เหมือนแดงดีมทั่วไปนะเป็นแดงแก้วแดงพิเศษเลย เป็นแดงแก้วแดงพิเศษเลยไม่ได้เหมือนแดงดีมทั่วไปนะครับดู ดูเลย ไม่ได้เหมือนแดงดีมทั่วไปนะเป็นแดงแบบว่าแดงพิเศษสั่งทำมานะครับเป็นชุดสี เอ บี เอส นะครับแล้วก็ แล้วก็แกนอาร์มใหม่ กันจ้ำงามนะครับตอนนี้ก็เบิกใหม่ด้วยนะครับ กันจ้ำงามแล้วก็แกนล้อนะครับทุกคน แกนล้อ เป็นฮานกึ่งมือนะครับ แล้วก็โช้คเป็นของ เจ อาร์ พี แท้นะครับตัวนี้เป็นแก๊สแท้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เอ่อน็อตกลึงมือยึดโช้คนะครับ อ่านะครับน็อตกลึงมือยึดโช้คนะครับแล้วโช้ค เจ อาร์ พี นะครับแล้วก็ปั๊มบนแท้นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แท้เลยนะครับแท้เบิกไม่ใช่แท้มือสองนะครับตัวนี้แท้เบิกเลยปั๊มบน หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับแล้วก็ปลอกกันเร่งนะครับแล้วก็ปลอกแงนนะครับด้านในใส่กันเร่งอะไรใหม่หมดนะครับกันเบรกแท้นะครับมาดู กันเบรกแท้ชุบนะครับแท้ชุบ แท้นะครับไม่ไม่น่าชุบตัวนี้แท้เลยนะครับตัวนี้เป็นแท้นะครับแล้วก็คันสตาร์ทแท้ นะครับตอนนี้น็อตมันไม่มีอยู่นะครับคันสตาร์ทแท้นะครับไอชุดวงเดือนเนี่ยทุกคนดูเอามาดู เนี่ยชุดวงเดือนชุดสปริงอะไรเนี่ยเบิกใหม่หมดนะครับ เนี่ยชุดวงเดือนชุดแกนกระทั่งคู่นะครับแล้วก็แงนตัวบนด้วยนะครับแงนตัวบนตัวเนี้ยคือเราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับสปริงเบรกหลังสายเบรกหลังผ้าเบรกหลังอะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทุกคนดีๆไฟเลี้ยวใหม่สายกันเร่งใหม่นะครับมือคลัตช์โซนิกแท้นะครับทุกคนมือคลัตช์โซนิกแท้นะครับ แล้วก็ฝาคลัตช์ไนท์ตัวนี้ฝาคลัตช์ไนท์แท้นะครับทุกคนปลั๊กหัวเทียนนะครับเปลี่ยนใหม่แท้นะครับแล้วก็คันนี้ฟิตเครื่องยกฟิตใหม่ยกเครื่องนะครับอัดก็เปลี่ยนก้านใหม่แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับทุกคนเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับอัพเปลี่ยนลูกปืนก้างข้อเปลี่ยนอะไรที่มันดังๆอ่ะคือเราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ มีอะไรอีกยางพักเท้าตัวนี้ก็ใหม่ด้วยนะครับยางนี้ก็ใหม่นะครับชิ้นดำนะครับชิ้นนี้ เอ่อแท้นะครับชิ้นนี้แท้นะครับ ชิ้นดำชิ้นนี้แท้ชิ้นนี้แท้นะครับแล้วก็ชิ้นตัวหลังนี้ นะครับแท้นะครับแล้วก็ นี่ ชิ้นนี้ก็แท้นะครับเป็นชิ้นบางโคนท่อนท่อนหลังของบางโคนท้ายนะครับเป็นบางโคน แท้นะครับทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เอ่อแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับถ้าเราไม่ดูรายละเอียดในมือถือบอกเลยว่าไล่ไม่หมดแน่นอนนะครับนี่กันเกียร์ใหม่นะครับกันเกียร์ใหม่บังสเตอร์หน้าแท้นะครับใหม่แล้วก็น็อตไล่น็อตเลดนะครับบูจันไฟลึงมือนะครับแล้วก็น็อต น็อตเลดนะครับนี่ไล่น็อตเลดแล้วก็น็อตอุด เอ่อแกนนามนะครับ โซ่สเตอร์ใหม่นะครับดูฝั่งนี้โซ่สเตอร์ใหม่ นะครับโซ่สเตอร์ใหม่นะครับนี่คือทำประกองข้อมาแล้วด้วยนะครับทุกคนปกติฝาคลัตช์ไนท์อ่ะมันจะไม่มีประกองข้อใช่ไหมทุกคนเราก็ทำประกองข้อมาแล้วนะครับแล้วก็ทำสีใหม่ นะครับแล้วก็ฝาปิดตัวนี้ก็เบิกใหม่แท้นะครับนี่ฝาปิดเนี่ยเบิกใหม่แท้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนคร่าวๆประมาณนี้นะครับเครื่องฟิตใหม่หมดนะครับทุกคนคลัตช์มือนะครับ คลัตช์มือนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูกันว่าเอ่อเสียงมันเป็นยังไงนะครับนี่ รถไม่สตาร์ทนานมันก็จะไม่ติดหน่อยนะ มีน้ำมันหรือเปล่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนว่ามีน้ำมันหรือเปล่า โอ้น้ำมันเคลี้ยงเลยว่ะทุกคน โอ้น้ำมันเกลี้ยงค่อนข้างที่จะเคลี้ยงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวตอนนี้มันจะ เอ่อสโลแก่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน เดินเบานิ่งก่อน เห็นไหมเครื่องวันนี้ เครื่องแบบว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ดู ดูล้อหลังลื่นๆ นี่เดินเบานิ่งแล้ว ดูล้อหลังลื่นๆอยู่ เสียงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับทุกคนครับน้ำมันก็จะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับโอเคประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ใครสนใจก็ผมขายนะครับ ราคาก็ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทไม่รวมส่งนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทมาคุยกันได้นะครับทุกคน ทัก ทักแชทมาคุยกันได้นะครับพอดีว่าผมจะขายกันนี้ปล่อยกันนี้ออกเพราะเอ่อเราต้องการใช้เงินด่วนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าขายทำไมนะครับผมจะเอาไป ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไมเหมือนกันนะครับผมก็ มัน คือใจไม่อยากขายนะครับแต่ว่าช่วงนี้การเงินมันกัดสนนะครับก็เลยต้องขายสักหน่อยนะครับทุกคน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับใครว่าแพงก็ไปทำเอาเองนะครับลองดูนะครับว่าแพงหรือเปล่า ปั้นใหม่หมดตั้งคันนะครับโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วสวัสดีก็สวัสดีครับ